อ่ะปัญหาเกิดแล้วนะคะทุกคนนี่อ่ะถามหน่อยทุกคนเราจะแก้ปัญหายังไง เออแล้วเอาออกมาจากร้านยังไงมันไม่ดัง
อืม
เนี่ยทุกคนแล้วดิฉันจะทำยังไงเขาจะว่าดิฉันขโมยมาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
คือซื้อมาแล้วพนักงานคือ
ลืมเอาออกให้
ลืมมาออกให้
ใช่แล้วจะออกไงครับ
แล้วมันจะออกยังไงได้ทุกคนอ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นกลัวเสื้อขาด
เดี๋ยวเสื้อขาดค่ะอันนี้จริงจังนะ อ่ะใครแบบว่ามีวิธีเทคนิควิธีการหรือว่าเราต้องเอาไปที่ร้านหรือว่าทำยังไงแล้วเอาไปให้ร้านอื่นเขาออกให้เขาก็จะหาว่าเราขโมยขโมยมาหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ทำยังไงอ่ะทุกคนเนี่ยซื้อมาสองตัว
มันต้องมีอันนี้ป่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้ สีเขียวมิ้นท์แล้วก็แบบสีแดง ทำไมเธอ
นี่มันต้องเอานี่ นี่
<laughs> อะไรอ่ะ
นี่ไงออกอย่างนี้
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าโจ๊ก เออแต่ทุเรียนก็สั่งได้อ่ะทุเรียนทอดก็มี
ไม่แต่มันออกไม่ได้จริง
พิมพ์ทอทอสองถุงแต่ว่าอันนี้คืออะไรก่อนเอาจริงๆทำยังไง
มันออก มันออกไม่ได้
อ่ะทุกคนใครรู้วิธีการพิมพ์บอกบุญมาหน่อย
เม้น เม้นมาบอกหน่อย
เอออ่ะเม้นบอกบุญมาหน่อยซีเรียสจริงจังอันนี้ซื้อมาจริงๆนะคะซื้อมาสองตัวใบเสร็จยังอยู่แต่ว่าพนักงานน่าจะลืมเอาออกและตอนเราเอามามันไม่ดังอ่ะ ตอนออกจากร้าน
มันไม่ดังหรอก
เออเอางงอ่ะทุกคนนะแต่อย่าลืมทุเรียนทอดก็ยังมีนะคะสั่งได้ inbox เลยขอบคุณค่ะ